เมื่อเด็กชายยากจนคนหนึ่งกล้าชี้ไปที่ลูกสาวมหาเศรษฐีที่เป็นอัมพาตและพูดคำที่ไม่มีใครเชื่อว่าเป็นไปได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าผู้คนนับร้อยกลับกลาย เป็นปาฏิหาริย์ที่สั่นสะเทือนหัวใจทุกคน ในงานเลี้ยงหรูหราของตระกูลมหาเศรษฐีทุกคนต่างสวมใส่ เสื้อผ้าอย่างหรูหราเสียงดนตรีบรรเลงคลอเบาๆแขกผู้มีเกียรติต่างพูดคุยหัวเราะกันไปทั่วบรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขยกเว้นเพียงมุมหนึ่งของห้องที่เงียบสงัดเด็กหญิงลูกสาวมหาเศรษฐี นั่งอยู่บนรถเข็นใบหน้าซีดเซียว และดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าเธอไม่เคยลุกขึ้นยืนหรือเดินได้ตั้งแต่เกิด ผู้คนที่มางานส่วนใหญ่แกล้งทำเป็นไม่เห็นบ้างก็หันหนีด้วยสายตาสงสารปนเวทนามีเพียงเด็กชายคนหนึ่งที่ไม่ได้แต่งตัวหรูหราเสื้อผ้าเก่าซีดขาดขาด และเท้าเปล่าเขาเดินเข้ามาในงาน โดยไม่มีใครสนใจ เพราะเขาเป็นเพียงเด็กยากจนที่มาเก็บเศษอาหาร เด็กชายคนนั้นหยุดยืนอยู่ตรงหน้ารถเข็นเขาจ้องมองเด็กหญิงอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยกมือขึ้นชี้ไปที่เธอทุกคนรอบข้างหันมามองด้วยความงุนงงเสียงพูดคุยเริ่มเงียบลงแล้วเด็กชายก็พูดออกมาเสียงดังชัดเจน ผมช่วยลูกสาวคุณเดินได้ ทันทีที่คำพูดนั้นหลุดออกมาบรรยากาศทั้งห้องก็ตกอยู่ในความเงียบทุกคนไม่เชื่อหูตัวเองมหาเศรษฐี ผู้เป็นพ่อของเด็กหญิงค่อยๆหันมามองเด็กชายใบหน้าเต็มไปด้วยความประหลาดใจ และแววตาที่เริ่มสั่นไหว มหาเศรษฐีค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เด็กชายใบหน้าของเขา เต็มไปด้วยความไม่เชื่อปนความโกรธ เธอพูดอะไรนะ รู้ไหมว่าลูกสาวฉันเป็นอัมพาตตั้งแต่เกิดไม่มีหมอคนไหนรักษาได้ เสียงของเขาดังไปทั่วห้องแขกที่มาร่วมงานต่างพยักหน้าสนับสนุน เพราะพวกเขาเองก็รู้ว่าหมอที่เก่งที่สุดจากทั่วโลกเคยพยายามแล้วแต่ล้มเหลว แต่เด็กชายกลับไม่แสดงความหวาดกลัว เขายังคงยืนตัว ตรงมองเข้าไปในตาของมหาเศรษฐี แล้วตอบด้วยเสียงหนักแน่น ผมไม่ได้โกหกผมช่วยเธอได้จริงๆ ทุกคนเริ่มซุบซิบกันด้วยความประหลาดใจบ้างหัวเราะเยาะบ้างมองด้วยสายตาสงสัย ขณะที่เด็กหญิงนั่งมองเด็กชายด้วยดวงตาที่เริ่มมีประกายแห่งความหวังเล็กๆ เธอ ไม่เคยมีใครบอกเลยว่าสักวันหนึ่งเธออาจจะเดินได้ มหาเศรษฐีจ้องเด็กชายเขม็งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเข้ม ถ้าเธอโกหก ฉันจะไม่ปล่อยไว้แน่ แต่ถ้าเธอทำได้จริง ฉันจะให้ทุกสิ่งที่เธอต้องการ บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความตึงเครียดแขกทุกคนต่างจับจ้องไปที่เด็กชายเล็กๆ ผู้กล้าพูดคำที่ไม่มีใครคาดคิด เด็กชายไม่ตอบโต้คำพูดของมหาเศรษฐี เขาก้าวเข้าไปใกล้รถเข็นอย่างช้าๆแขกในงานต่างอ้าปากค้างด้วยความตกใจที่เด็กยากจนกล้าละเมิดขอบเขตเช่นนี้ เด็กหญิงบนรถเข็นเบิกตากว้างหัวใจเธอ เต้นแรงราวกับไม่เคยเป็นมาก่อน เด็กชายคุกเข่าลงตรงหน้ารถเข็นวางมือลงเบาๆบนเข่าที่อ่อนแรงของเธอเสียงกระซิบซาบซ่านดังขึ้นรอบห้อง เขากำลังทำอะไร มันเป็นแค่เด็กสกปรกจะช่วยได้อย่างไร แต่เด็กชายยังคงหลับตา และเงียบสงัดราวกับกำลังสวดบางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีใครเข้าใจบรรยากาศในงานเงียบลงจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจทุกสายตาจับจ้องอยู่ที่เด็กชายและเด็กหญิง ทันใดนั้นเด็กหญิงรู้สึกได้ถึงความอุ่นแผ่วเบาที่แผ่ซ่านไปทั่วขาเธออ้าปากด้วยความตกใจนิ้วเท้า ที่ไม่เคยขยับเริ่มสั่นไหวเล็กน้อยแขกบางคนร้องเสียงดังด้วยความตกตะลึง ดูสิ ขาของเธอขยับ มหาเศรษฐีตะลึงงันดวงตาเบิกกว้างน้ำเสียงสั่นเครือ เมื่อพูดออกมา นี่มันเป็นไปได้ยังไง เด็กหญิงค่อยๆขยับนิ้วเท้าอีกครั้งคราวนี้แรงขึ้นกว่าเดิมทุกคนในห้องต่างเบิกตากว้างด้วยความไม่เชื่อเด็กหญิงหายใจแรงน้ำตา เอ่อคลอในดวงตา พ่อหนูหนูรู้สึกได้จริงๆ เสียงเธอสั่นเครือแต่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น มหาเศรษฐีรีบก้าวเข้ามาใกล้ย่อตัวลงข้างรถเข็นมือสั่นเทาเมื่อสัมผัสขาของลูกสาว เขารู้สึกได้ถึงการสั่นไหวที่แท้จริง ไม่ใช่ภาพลวงตาแขกหลายคนยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย แต่ก็ยังนิ่งเงียบด้วยความตกใจ เด็กชายยังคงคุกเข่าอยู่เขามองไปที่เด็กหญิงแล้ว พูดเบาๆ อย่ากลัวเชื่อในตัวเอง คำพูดนั้นทำให้เด็กหญิงสูดหายใจลึกเธอ ใช้มือจับที่เท้าเก้าอี้แล้ว พยายามขยับขาอีกครั้งเสียงร้องอุทานดังขึ้นรอบห้องเมื่อทุกคนเห็นว่าขาของเธอเริ่มเคลื่อนไหวได้จริงๆราวกับปาฏิหาริย์กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า มหาเศรษฐีถึงกับน้ำตาคลอเขากระซิบเสียงสั่น ลูกพ่อนี่คือสิ่งที่พ่อเฝ้ารอมาทั้งชีวิต เด็กหญิงพยายามยกขาของตัวเองขึ้นอีกครั้งเสียงเชียร์แผ่วเบาจากแขกเริ่มดังขึ้นทีละน้อยทุกคนต่างลุกขึ้นยืนมองด้วยความตื่นเต้นดนตรี ที่เคยบรรเลงในงานหยุดลงเหลือ เพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงของผู้คนทั้งห้อง เธอจับขอบรถเข็นแน่นใช้แรงทั้งหมดที่มีในร่างกายค่อยๆดันตัวเองขึ้นจากเก้าอี้เสียงรองเท้า กระทบพื้นดังก้องไปทั่วเด็กหญิงยืนขึ้นได้จริงๆแม้ร่างกายสั่นเทา แต่เธอก็ยืนอยู่ด้วยสองขาของตัวเอง เสียงกรีดร้องด้วยความดีใจดังขึ้นจากแขกในงานบางคนถึงกับร้องไห้ออกมามหาเศรษฐีโผเข้ากอดลูกสาวแน่นน้ำตาไหลอาบแก้มเขาไม่สนใจภาพลักษณ์หรือศักดิ์ศรีใดๆอีกต่อไปมีเพียงความสุขที่เห็นลูกสาวที่รักยืนขึ้นต่อหน้าต่อตา เด็กหญิงหันไปมองเด็กชายดวงตาของเธอ เต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความดีใจ ขอบคุณ เธอกล่าวเสียงแผ่วแต่หนักแน่น ทุกสายตาหันไปที่เด็กชายเขายังคงยืนนิ่งเงียบสงบเหมือนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องธรรมดา แขกทุกคนพากันกรูเข้ามาล้อมรอบบางคนก้มลงคุกเข่าต่อหน้าเด็กชายด้วยความศรัทธาบางคนเอามือปิดปาก เพราะยังไม่เชื่อว่าปาฏิหาริย์เช่นนี้เกิดขึ้นจริงต่อหน้าต่อตาเสียงพูดคุยดังระงม นี่มันเกินกว่าหมอจะทำได้เด็กคนนี้เป็นใครกันแน่ มหาเศรษฐียังคงกอดลูกสาวไว้แน่นเขาเงยหน้ามองเด็กชายด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปจากความโกรธเป็นความนอบน้อม เธอคือผู้ที่พระเจ้าส่งมาใช่หรือไม่ เสียงของเขาสั่นเครือเต็มไปด้วยความเคารพ เด็กชายเพียงส่ายหัวเบาๆแววตาของเขาสงบนิ่ง ผมแค่ทำในสิ่งที่ผมควรทำ คำตอบสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยพลังทำให้ทุกคนเงียบลงทันที เด็กหญิงที่เพิ่งยืนขึ้นได้ค่อยๆก้าวทีละก้าวแขกทั้งห้องต่างมองตามด้วยความตื่นตะลึงน้ำตาไหลพรากเธอเดินไปหามือเล็กๆของเด็กชายแล้ว จับไว้แน่น ถ้าไม่มีคุณหนูคงไม่มีวันได้ยืนแบบนี้ ทั้งห้องเงียบกริบไปชั่วขณะก่อนที่เสียงปรบมือดังกึกก้องราวกับกำแพงทั้งตึกสั่นสะเทือนบรรยากาศเต็มไปด้วยความปลาบปลื้มและศรัทธาที่ไม่เคยมีมาก่อน เสียงปรบมือยังคงดังก้องต่อเนื่องแขกบางคนถึงกับวิ่งออกไปบอกผู้คนภายนอกว่า ลูกสาวมหาเศรษฐียืนได้แล้ว ข่าวแพร่กระจายรวดเร็วราวกับไฟลามทุ่งผู้คนเริ่มหลั่งไหลเข้ามาในคฤหาสน์เพื่อดูปาฏิหาริย์ด้วยตาของตนเอง มหาเศรษฐียืนขึ้นดวงตายังเต็มไปด้วยน้ำตาเขาเอามือจับบ่าของเด็กชายแน่น จากวันนี้ไป เธอไม่ใช่แค่เด็กยากจนอีกแล้ว เธอคือผู้ที่ช่วยชีวิตครอบครัวของฉัน น้ำเสียงเต็มไปด้วยความจริงใจ เด็กชายยังคงนิ่งเงียบเขาไม่ได้ยิ้มด้วยความภูมิใจ แต่เพียงมองไปรอบๆห้องแขกที่เคยหัวเราะเยาะเขาเมื่อครู่ตอนนี้ กลับก้มศีรษะให้ด้วยความเคารพ เด็กหญิงที่ยืนอยู่ได้เองยังคงจับมือเด็กชายไม่ปล่อยเธอหันไปหาผู้คนในห้องน้ำตาเอ่อคลอ แต่แฝงด้วยความเข้มแข็ง นี่ไม่ใช่ความฝันหนูเดินได้จริงๆ เสียงร้องไห้เสียงปรบมือ และเสียงสวดมนต์ของบางคนดังประสานกันในห้องหรูหราทุกคนต่างรู้สึกว่าตนได้เห็นสิ่งที่เกินกว่าความเข้าใจของมนุษย์ มหาเศรษฐีเอื้อมมือไปเช็ดน้ำตาของลูกสาวอย่างอ่อนโยน เขามองเธอเดินได้ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความภูมิใจ และรักล้นหัวใจแขกหลายคนยังคงถ่ายวิดีโอ และถ่ายทอดสิ่งที่เห็นต่อไปยังโลกภายนอกเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นทั่วทั้งห้องเพราะผู้คนไม่อาจรอที่จะบอกเล่าเรื่องราวปาฏิหาริย์นี้ เด็กชายค่อยๆ ดึงมือของตนออกจากการจับของเด็กหญิงแล้ว ถอยหลังเล็กน้อย แต่สายตาของเขายังคงอ่อนโยนเหมือนเดิม เด็กหญิงส่ายหน้าเล็กน้อยไม่อยากปล่อย มือ แต่ก็ยิ้มทั้งน้ำตา เธอรู้สึกเหมือนกำลังจับแสงสว่างที่ทำให้ชีวิตเธอเปลี่ยนไป ทุกคนในที่นี้จะไม่มีวันลืมวันนี้ มหาเศรษฐีพูดด้วยเสียงหนักแน่น เขาหันไปบอกแขกในงาน สิ่งที่พวกเราเห็นคือความจริงที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เพียงปาฏิหาริย์แต่คือบทเรียนของความศรัทธาและความหวัง แขกทุกคนพยักหน้าด้วยความซาบซึ้งเด็กหญิง ค่อยๆเดินไปข้างหน้าอีกก้าวแขกบางคนถึงกับร้องไห้ออกมาดังๆ เมื่อเห็นความแข็งแรงในดวงตาของเธอ เด็กชายหันกลับไปมองมหาเศรษฐี และลูกสาวอีกครั้งรอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่เปื้อนฝุ่นดินก่อนที่เขาจะก้าวถอยออกไปช้าๆท่ามกลางสายตาที่จ้องมองด้วยความศรัทธาของทุกคนในห้อง เด็กชายก้าวถอยหลังทีละก้าวแขกที่ยืนอยู่ข้างทางต่างเปิดทางให้โดยไม่ต้องมีใครบอกราวกับกำลังเคารพในบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เกินจะอธิบายได้เสียงในห้องเงียบสงัดอีกครั้งทุกคู่ตามองตามเด็กชายตัวเล็กที่กำลังจะเดินออกไปจากคฤหาสน์หรู เด็กหญิงรีบก้าวออกจากอ้อมกอดของบิดาแม้ขายังสั่นเทา แต่เธอก็วิ่งตามไปอย่างไม่ลังเล เธอร้องเรียกเสียงดัง อย่าไป ได้โปรดอย่าทิ้งหนูไว้คนเดียว เสียงของเธอดังก้องไปทั่วทั้งห้องแขกหลายคนถึงกับกลั้นน้ำตา ไม่ได้ภาพเด็กหญิงที่เพิ่งเดินได้ครั้งแรกกำลังวิ่งไล่ตามเด็กชายผู้ยากจน เป็นภาพที่สะเทือนใจเกินกว่าจะลืม มหาเศรษฐีหยุดนิ่งมองเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยหัวใจที่สั่นไหวเขาไม่เคยเห็นลูกสาวของเขามีความกล้า และความสุขเช่นนี้มาก่อนใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยน้ำตา และรอยยิ้มที่ไม่เคยเกิดขึ้นมานานหลายปี เด็กชายหยุดเดินหันกลับมาช้าๆแววตาของเขา เต็มไปด้วยความสงบเขาไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่ยิ้มบางๆให้เด็กหญิงที่กำลังวิ่งเข้ามาใกล้ เด็กหญิงวิ่งเข้ามาถึงตัวเด็กชายแล้วโผกอดเขาแน่นน้ำตาแห่งความดีใจไหลพรากอาบแก้มเธอพูดเสียงสั่น หนูไม่เคยคิดเลยว่าสักวันจะได้ยืนได้วิ่งแบบนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะคุณ เด็กชายยืนนิ่งปล่อยให้เธอกอดเขาเงยหน้ามองเพดานสูงของคฤหาสน์ดวงตาสะท้อนแสงไฟระยิบระยับแขกในงานต่างกลั้นหายใจรู้สึกเหมือนได้เห็นภาพที่งดงามที่สุดในชีวิต มหาเศรษฐีเดินเข้ามาใกล้มือใหญ่ของเขาสั่น เมื่อวางลงบนไหล่ของเด็กชายเขาเอ่ยเสียงหนักแน่น จากวันนี้ไปเธอไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับครอบครัวฉันอีกแล้ว เธอคือผู้ที่เราจะไม่มีวันลืม แขกทุกคนปรบมืออีกครั้งเสียงดังกึกก้องไปทั่วทั้งห้องน้ำตา และรอยยิ้มผสมปนเปกันจนบรรยากาศเต็มไปด้วยความศรัทธาและความอบอุ่น เด็กหญิงยังคงกอดเด็กชายไม่ยอมปล่อย เธอยกหน้าขึ้นมองเขาดวงตาเต็มไปด้วยความหวังและความสุข อย่าหายไปจากชีวิตหนูนะ เด็กชายมองเธอเงียบๆไม่พูดสักคำแต่รอยยิ้มที่อ่อนโยน ก็เป็นคำตอบที่เธอต้องการได้ยินมากที่สุด เสียงดนตรีอันเงียบงันภายในห้องเริ่มกลับมาดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ ไม่ใช่เพื่อความบันเทิงหากเป็นเสียงที่ทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความมีชีวิตชีวาใหม่แขกในงานบางคนยกมือขึ้นสวดภาวนาบางคนก้มศีรษะ ด้วยความเคารพต่อเด็กชายที่เพิ่งสร้างสิ่งมหัศจรรย์ตรงหน้า มหาเศรษฐีหันไปสั่งผู้รับใช้ทันที ตั้งแต่วันนี้เด็กคนนี้จะได้รับการดูแลเหมือนลูกชายของฉันเอง คำพูดนั้นทำให้แขกทั้งห้องต่างฮือฮาบางคนถึงกับยกมือปรบมือด้วยความเห็นด้วย เด็กหญิงที่ยังยืนกอดเด็กชายอยู่เงยหน้ามองพ่อด้วยรอยยิ้มกว้างที่สุดในชีวิตเธอ ไม่เคยเห็นพ่อยอมรับใครได้ง่าย ๆ แบบนี้มาก่อน เด็กชายค่อยๆผละออกเล็กน้อยมองไปที่มหาเศรษฐี ด้วยสายตาสงบ ผมไม่ต้องการทรัพย์สิน หรือเกียรติยศผมเพียงแค่อยากเห็นเธอยิ้ม และเดินได้ด้วยตัวเอง คำพูดนั้นทำให้ทั้งห้องเงียบกริบอีกครั้งมหาเศรษฐี ถึงกับก้มศีรษะ ลงเล็กน้อยน้ำตาไหลออกมาไม่อายใครทุกคนต่างรู้ว่า ชายผู้ร่ำรวยที่สุดในเมืองกำลังยอมรับความจริงที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าทรัพย์สินเงินทอง เด็กหญิงบีบมือเด็กชายแน่นกว่าเดิมน้ำตาไหลอาบแก้ม แต่เต็มไปด้วยรอยยิ้มสำหรับหนูคุณคือปาฏิหาริย์เมื่อทุกอย่างเริ่มสงบลงเด็กชาย และเด็กหญิงยังคงยืน จับมือกันอยู่ท่ามกลางสายตาของผู้คน ทั้งห้องแสงไฟระยิบระยับเหนือศีรษะสะท้อนลงมาที่ทั้งคู่ราวกับส่องประกายแห่งความหวัง มหาเศรษฐีเดินเข้ามาใกล้อีกครั้งน้ำตายังคงไหลไม่หยุดเขาพูดเสียงสั่น ฉันใช้เงินทองนับไม่ถ้วนเพื่อหาความหวัง แต่ไม่เคยมีใครให้ได้ จนกระทั่งวันนี้ที่เด็กชายคนหนึ่งผู้ไร้ทรัพย์สินกลับมอบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้แก่ฉันนั่นคือรอยยิ้มของลูกสาวฉัน แขกทั้งห้องต่างพากันปรบมือกึกก้องอีกครั้งบางคน ร้องไห้ด้วยความปลาบปลื้มบางคนถึงกับคุกเข่าลงด้วยความเคารพต่อเด็กชายผู้ที่ไม่ได้มีอำนาจไม่ได้มีทรัพย์สมบัติ แต่มีหัวใจที่เปี่ยมด้วยพลัง เด็กหญิงยังคงยืนอยู่ด้วยสองขาของเธอเองน้ำตาเอ่อคลอในดวงตาเธอหันไปมองผู้คนรอบห้องแล้วพูดเสียงดังชัดเจน สิ่งที่เกิดขึ้นกับหนูไม่ใช่ความฝันมันคือความจริง และความจริงนี้สอนให้เรารู้ว่าอย่าหมดหวังไม่ว่าจะเจอเรื่องร้ายแรงเพียงใดคำพูดของเธอทำให้ห้องทั้งห้องเงียบกริบก่อนจะตามมาด้วยเสียงปรบมืออันยาวนานอีกครั้งมหาเศรษฐี กอดลูกสาวแน่นแล้ว หันไปมองเด็กชายด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความเคารพ เธอเปลี่ยนชีวิตเราทั้งครอบครัวฉันจะไม่มีวันลืมบุญคุณนี้ แต่เด็กชายเพียงยิ้มบางๆเขาส่ายหัวช้าๆ และตอบด้วยเสียงอ่อนโยน ผมไม่ได้ต้องการอะไรสิ่งเดียวที่ผมอยากเห็นคือความสุขที่แท้จริงในแววตาของเธอ เด็กหญิงน้ำตาไหลพรากเธอโผกอดเด็กชายอีกครั้งคราวนี้ ไม่ใช่ด้วยความเศร้า แต่ด้วยความดีใจ และความหวังที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ ผู้คนที่อยู่รอบๆต่างมองภาพนั้น ด้วยความซาบซึ้งไม่มีใครพูดอะไร แต่ในหัวใจของทุกคนรู้ดีว่า พวกเขาเพิ่งเป็นพยานต่อเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต คืนนั้นงานเลี้ยงไม่ได้จบลงด้วยความหรูหราฟุ่มเฟือยเหมือนทุกครั้ง แต่จบลงด้วยน้ำตาแห่งความสุขรอยยิ้มแห่งความศรัทธา และบทเรียนอันยิ่งใหญ่ที่ว่าปาฏิหาริย์ไม่จำเป็นต้องมาจากผู้วิเศษ หากแต่มาจากหัวใจที่บริสุทธิ์ และศรัทธาที่ไม่สั่นคลอน เด็กหญิงก้าวเดินไปกับเด็กชายท่ามกลางเสียงปรบมือกึกก้องทุกก้าวของเธอ คือสัญลักษณ์แห่งความหวังทุกย่างก้าวคือการประกาศว่า ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ และในคืนนั้นเองเรื่องราวของเด็กชายยากจน ผู้กล้าพูดความจริงที่เป็นไปไม่ได้ และลูกสาวมหาเศรษฐีที่ลุกขึ้นเดินได้กลายเป็นตำนานที่จะถูกเล่าขานไปตราบนานเท่านาน